ครับผมมาโดนนะครับตอนนี้อะไรไม่รู้ครับยังไม่รู้ครับ
โอ้ยเปียอะไรอ่ะ
ตึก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 ไอเปียก็เหมือนไอโฉมก็เหมือน
อืม
เดี๋ยวรู้นะครับปลาอะไรเดี๋ยวเรารู้ เฮ้ยเปีย ทำไมน้าหมาไอเปียยังไง ทำไมน้าหมาไอเปียยังไงยกได้ไหม ไอเปียครับ อืม ทำไมน้าหมาไอเปียยังไงเนี่ยไอเปีย ไอตัวแรกไอไอไอนี่
ลูกลูกลูก
ลูกอะไรเขาเรียกไอปากกว้าง
หูแพ
เออหูแพร นี่ไอเปีย
โอ้
<laughs> น้ำหวานยังไงครับ
ย น้ำเปลี่ยนน้ำเปลี่ยน
<laughs> น้ำเปลี่ยนเดี๋ยวรอน้ำเปลี่ยนอีกครั้ง
เอ๊ะครับใช่ปะวะ
นะ
ถ้าใช่ก็คงจะเล็กนะดูหรือไม่ก็จะเป็นพวกไอ้กาลินซีอ่ะ <laughs> ไม่สู้แล้วอะ
ยอมนะเลย
เฮ้ยแน่นอนเลยเอ้ยแดง
โอ้ปลาแดงด้วย <laughs> ปลาแดงน้ำสี่สิบเมตรอ่ะ
จุกปากอะมึง
<laughs> เดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวขึ้นไป
แต่ว่ามันไหลเร็วเนาะ
เริ่มไหล เปียอีกแล้ว เปียไหมเปีย เปียหรือหูแพร โอ้ยเปียใหญ่ <laughs> โอ้ โดดตุ๊บเลยอ่ะ โดดอย่างแรงอ่ะ
มันปากอ่ะ
โอ้เปียใหญ่อ่ะ เปียล่างสุดท้ายแล้วอ่ะ เราก็เราก็หากินอยู่แถวนี้แหละ <laughs> ไม่ต้องไปไหนแล้ว โอ้ มันใหญ่จนมันมันมันดำแล้วอ่ะ
มันมอง
ถ้าเป็นไอ้โฉมมันมันใหญ่จนมันมันดำเลยนะเลยไอ้มอมเลยนะ
สวยอะ
ถ้าเป็นไอ้ไอ้ไอ้อะไรไอ้ปากกว้างเขาเรียกอะไรนะ
แพ้
เออหงแพ้ในปากมันจะแบบถ้าตัวขนาดนี้ปากจะแบบ
อ่ะปากเป็นคนแก่
เออ ปากมันจะยืดแบบยาวมาเลย ลงไปดูดตุ๊บเลยนะ โอ้โทษโทษโทษ เดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวลองขยับเปลี่ยนเหลี่ยมดูไม่เอาเลย โคตรน่าเอาเลย
อ้าว อืม เอ
ถึงว่าโคตรน่าเอาเลยอะเหลี่ยมเนี้ย ไม่จะไหลไม่โดนวะ จูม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  จูม จูม
จริง ที่
นึกว่าอยู่เหลี่ยมนี้ต้องเอาสิ
เออเว้ย
เตือนเรื่องอยู่ ไม่เป็นไอเปียรู้แล้วทรงนี้ ไม่น่าไม่น่าไม่น่าใช้นกไอ้นกกระลิงอ่ะ โอ้ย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 ตอก กำลังจะย้ายเลยนะว่าเหลี่ยมนี้น่าโดนเหลี่ยมสวยด้วย โอ้โหไอ้โฉม
ไม่ได้เลย
<laughs> โอ้ เหลี่ยมมันสวยอ่ะน้ำมันได้อ่ะ
อีสวยจริงอ่ะ
เหลี่ยมมันสวยน้ำมันได้อ่ะ <laughs>
เห็นเหยื่อผมด้วยนะวะเนี่ย
มันว่ากันไม่ได้นะหรือเป็นที่คน
อืม
หรือเป็นที่เหยื่อ
ดูสิ
ลูกไอ้โฉม สวยจัด
ไม่เอาเหลี่ยมหมายนี้เฝ้าทั้งวันก็ได้นะ
อืมจริงๆแต่แต่มันต้องรอน้ำอย่างนักกุ๊กกลัวนักกุ๊กจะเหงาไงคือกว่าจะรอบ่ายโมงเงี้ยนักกุ๊กก็แบบ ไม่รู้จะตั้งทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะนอนรอ <laughs> ยังว่าอยู่โหเหลี่ยมนี้แม่งน่าโดนชิบหายเหลี่ยมสวยชิบหายเลย กำลังจะย้ายกันจะบอกนักกุ๊กจะย้ายเลย
เนี่ย
เล็กกว่าไอเปียตัวตะกี้มั้งเนี่ย
แล้ว
พอๆกันเลย
เดี๋ยวทำดู
พอๆกันเลย โอ้ตาย <laughs> ไอเปียไอเปียยังจะใหญ่กว่าเลยมั้ง โอ้โหเปีย
เกียร์ใหญ่กว่าแน่นกว่า
แน่นตึกเลยอะ เนื้อแน่นตึกเลยไอเปีย เดี๋ยวเดี๋ยวผมไหลขึ้นไปใหม่นะครับ เอาอีกรอบ แต่แต่มันขยับน้อยนะขยับนิดเดียว ขยับทีละ ทีละ เมตรครึ่งสองเมตรเนี่ยยังมีเชื้ออยู่เลยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขยับก่อน หรือว่าผมใช้กิฟยี่ห้อนี้กินดี
ผมว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นไอ้นี่ ไอ้ กาวที่หยอด
โอ้แม่งลงดูดตุ๊บเลยอะรู้เลยอะ อ่ะนักกุกนักกุกมีเบ็ดป่ะเบ็ดเบอร์สิบ สิบสิบสิบ สิบสี่เนี่ยเบ็ดกิ๊ก
ไม่มีครับ
อะไรใช้เลย
ไม่มีเบอร์เบอร์สิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบให้
เฮ้ยแล้วเบอร์ สี่เลยเหรอผมน่าจะมีแค่สิบสองมั้ง
เนี่ยผม มันต้องลอง ไม่รู้ว่ามันเป็นมันเป็นที่ เหยื่อเป็นที่เบ็ดเป็นที่
ก็ลงคาถามาให้ยัง
ลอก ฮะ
ลงคาถามายัง
<laughs> แกะจากห่อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวไล่ใหม่ก่อน ขึ้นเชื้อเลยนะแต่ไม่เอาเอาไปไล่เดิมก่อนเดี๋ยวคราวนี้ค่อยมาไล่เก็บ
อะไรวะ สดแปลกๆว่าจะไปก็ไม่ไปแก๊กแก๊กแก๊กแล้วก็อู้ ขาวมันว่าหูเพแน่เลยอ่ะ เห็นไหม
ใช่ไหม
เนี่ยดี ขาวข้างล่างอุ้ยโฉม
โอ้โฉมเฉย
เอาไว้ได้ตอนสุดท้ายเว้ย้
โอ ยตายละ ไอ้โฉม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออมากับเขามาถึง
เออ
เออมาถึงสักที
เออได้โฉมเฉยเลยอะไรเนี้ย
ตายตายตายไป
อื
นึกว่าจะไม่ได้กับเขาซะแล้ว
มมาได้ไอโฉมน้ำสิบเมตรเนี่ยนะ ตายละ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
มาอยู่ร่องน้ำนี่เองมันเป็นเป็นเหมือนขั้นบันไดอ่ะ เนี่ย เดี๋ยวจะถ่ายเดี๋ยวถ่ายถ่ายภาพนิ่งได้